สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับ กับบ่าวรุตครับ มื้อนี้บ่าวรุตมายามพี่น้องครับ อยู่อุบลราชธานีพี่น้องเนาะ อำเภอสิรินธรครับ โอ้ย มื้อนี้นะครับบ่าวรุตได้เอากล้วยมาฝากพี่ฝากน้องครับ เอามาฝากอาออบกับตาซ้ายนะครับ กับยายครับ มื้อนี้ โอ้ย ดีใจหลายครับ แล้วก็มาฮับยายกลับบ้าน ยายไหวสิกลับบ้านครับ ก็เลยมาฮับ แต่ว่าก็ก่อนสิกลับก็เลย โอ้ย นะครับ ด้วยความใจดีของบ่าวรุตนะครับ ก็เอากล้วยหอมทองพี่น้องมาปลูกนะครับ เอามาอยู่ 10 กว่าต้นนะครับพี่น้อง แปลงข้างๆ เขาเจ้าเฮ็ดปลูกทุเรียนพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย บักงามเหมือนกันครับ เนาะ แต่ว่าแปลงเฮาสิงามกว่าพี่น้อง <laughs> รอลุ้นนะครับเด้อ นะครับ นี่บ่าวรุตปลูกในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2567 ครับพี่น้อง โอ้ย กล้วยหอมทองครับ ลองปลูกเบิ่งครับ อันนี้มันปลูกเป็นสองแถวพี่น้อง มันใกล้น้ำก็เลยจะปลูกเบิ่งนะครับ เพิ่นมีสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็เพิ่นปลูกบักม่วง บักนาว บักหยังเต็มเลย ก็เลยมาย้ายไว้ให้เพิ่นครับนะ เอาออกนะครับ นะครับ ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ สิงามปานใดครับ แต่เช้านะครับพี่น้องเนี่ย อยู่อำเภอสิรินธรครับพี่น้อง จำ <laughs> อยู่อุบลราชธานี บ่าวรุตมาไกลครับ <laughs> มายามพี่ยามน้อง แล้วก็มารับแม่เฒ่ากลับบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอากล้วยหอมทองมาปลูกนะครับ การปลูกกล้วยหอมทองเนี่ยปลูกง่ายๆ พี่น้อง เฮาก็ขุดหลุมลึกประมาณสัก 10-20 เซนนะครับ อย่าขุดลึกหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันสำคัญที่การดูแลรักษาก็คือการให้น้ำให้หยังนะครับ แต่ว่ากล้วยตัวนี้นะจะเสี่ยงดูกับการเป็นเชื้อราครับพี่น้อง มันก็เว้าบ่ได้เนาะ เชื้อราเนี่ยมันจักมาแต่ไสนะครับ แต่ก็อย่าให้มันเป็นเชื้อรานะครับ สำหรับหน่อกล้วยที่ดีก็คือหน่อกล้วยจากที่ต้นที่เฮาตัดเครือแล้วพี่น้อง มันสิดีครับเนาะ บ่าวรุตก็เอามาปลูกให้เพิ่นนะครับ เว้าเรื่องเชื้อราพี่น้อง เชื้อราเนี่ยเฮาก็ใส่ไตรโคเดอร์มาได้พี่น้องเด้อ มันเป็นผงเนาะ หรือเฮาจะเอาผสมน้ำนะครับ โรยรอบๆ ต้นมันพี่น้อง มันก็สิบ่มีนะครับ กล้วยอันนี้นะครับ มันขาดน้ำบ่ได้พี่น้อง มันสิไปเหี่ยวใบเหลืองไป เฮาก็ต้องให้น้ำมัน โอ้ย มักน้ำคือหยังพี่น้อง ถ้ามีน้ำเนี่ย โอ้ย หวีบักใหญ่พี่น้อง <laughs> แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยก็ใส่เดือนละสองเทื่อพี่น้อง เว้าง่ายๆ ถ้าไผลืมเด้อพี่น้อง ใส่มื้อวันเลขออก <laughs> เดือนหนึ่งเลขออกสองเทื่อ เฮาก็ใส่สองเทื่อ เฮาใส่ประมาณว่าต้นละซ้อนนะครับ ซ้อนโต๊ะเฮาเนี่ย ต้องใส่หลายครับ แต่ว่ามันมักใส่ได้น้อย แต่ว่าแฮ่งใส่ดูเอานะครับ กล้วยอันนี้ บ่าวรุตก็ลองมาแล้วครับ ทดลองมาคักแล้ว โอ้ คัก ลองเฮ็ดเบิ่งครับ มันก็บ่ได้ยากเนาะ อาศัยง่ายๆ นะครับ หลังเลิกงานมายามมื้อแลงเฮาก็มาเลาะมาหยัง แต่ตัดใบตัดหยังมันนะครับ อันนี้กล้วยตัวนี้แฮ่งปลูกถี่เท่าใดแฮ่งดีครับ ปลูกถี่หวียาว ปลูกห่างหวีสั้นครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ บ่าวรุตทดลองมาแล้วพี่น้อง ปลูกถี่ๆ นี่ ต้นมันสิสูง หวีมันสิยาว เครือมันยาวพี่น้อง หน่วยมันก็หลายเนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่าวรุตก็ลองมาแล้ว ถ้าพี่น้องบ่เชื่อก็ลองเบิ่งพี่น้อง ปลูกถี่ๆ นี่ โอ้ย มันต้นสูง ปลูกกันห่างๆ เนี่ยต้นเตี้ย ต้นใหญ่แต่ว่าเตี้ยก็เคียก็สั้นนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับ อันนี้บ่าวรุตลองด้วยตัวเองนะครับ ลองเบิ่งแล้วนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อันนี้ปลูกเป็นแถวสองแถวให้เพิ่น 10 กว่าต้นนี่แหละครับ ถ้าเบิ่งได้ว่า มันสิงาม แต่ว่าผมว่ามันสิงาม มันดินดีอยู่ครับ แต่ว่ากล้วยอันนี้ปลูกได้ทุกดินครับ บ่ว่าดินหินแห่ดินหยังปลูกได้เบิดครับ สำคัญคือน้ำที่บ่าวรุดว่าแหละครับ น้ำต้องมีนะครับ หดเช้าหดแลง มักจั่งซั้นแหม กล้วยนี่แหมครับ โอ้ยเนาะ เอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อมันสิเป็นใหญ่บ่นะครับ มื้อนี้บ่าวรุดก็หลังจากขับแม่เฒ่าแล้วก็กลับบ้านครับ ทางอุดรธานีบ้านเฮานะครับ แต่ว่ามาทางอุบลนี่ก็สิค่อยลงค่อยลงครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ไกลเด้ โอ้ อุบลนี่เป็นจังหวัดใหญ่นะครับในอีสานนะครับ ว่ามันใหญ่กว่าโคราชพี่น้องเนาะ ส่วนหลายที่บ่าวรุดขี่กายมาก็โคราชนี่ก็ยังเป็นป่าเป็นหยังพี่น้อง บ่ประชากรหนาแน่นคือทางอุดรขอนแก่นบ้านเฮานะครับ แต่ก็โอ้นะครับ ความเป็นมิตรภาพทางอุดรนี่ก็ดี ทางอันอุบลดีพี่น้องเนาะ เว้าคล้ายๆบ้านเฮานะครับ คนลาวนำกันพี่น้องเนาะ ฮักกันต้อนกันนะครับ ที่พี่น้องเห็นข้างๆนะครับ แปลงทุเรียนนะพี่น้องกันนะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดทุเรียน เพิ่นเอาดินมาก่อๆไว้นะครับ ซุมื้อทุเรียนก็เป็นราคาเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็อยากปลูก แต่ว่าแปลงนี้ก็ เอ้า มันก็มีหลายปลูก แต่ว่าก็ยังบ่ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปหน้าว่าแปลงนี้ปลูกหยังแหน่นะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวรุดกับยายไหวนะครับเด้อ เอา อยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ